สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับสำหรับกาบอลกับมิสเตอร์X นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ เมษายนนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวเรนัลโดที่ผมคัดมาฝากนะครับผมไปดูที่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนัดที่สองครับไปที่คู่ของบาร์เซโลนานะครับพบกับไอทัสแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้เนี่ยเรทราคาเขาให้บาร์เซโลนาต่อยที่ลูกครึ่งลบห้านะครับเรทราคานะครับค่อนข้างจะไหลไปทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับเพราะช่วงแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณลูกควบลูกครึ่งนะครับตอนนี้ไหลมาลูกครึ่งแล้วเพราะฟอร์มของบาร์เซโลนาเองช่วงนี้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับห้านัดหลังสุดจากทุกรายการนะครับบาร์เซโลนานะครับไม่แพ้ใครนะครับ เป็นการชนะสี่และก็เสมอหนึ่งนะครับโดยเกมล่าสุดของบาร์เซโลนานะครับเป็นเกมลีกนะครับบุกไปชนะเรวันเต้นะครับสามประตูต่อสองนะครับขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยจากทุกรายการผลงานไม่ดีเลยนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยก็เสมอสี่และก็แพ้หนึ่งเกมล่าสุดของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเป็นเกมที่เล่นในถิ่นแพ้ให้กับไฟบวกหนึ่งประตูต่อสองนะครับและสภาพทีมของบาร์ซ่าเกมนี้จะชวดใช้งานเคราปิเก้ที่เจ็บกล้ามเนื้อมาจากเกมแรกนะครับรวมไปถึงพวกที่เดี้ยงอยู่ก่อนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแซจินโยเดสนะครับซามูเอลอุมตีตี้นะครับอันฟูฟาติแซจี้โรเบโตนะครับและอเล็กบันเด้นะครับและก็เช่นเดียวกับดาวนี่เอาเวสนะครับแบ็คขวาตัวเก่าที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะครับส่วนเมซิสเดปายนะครับที่มีอาการเจ็บต้นขาดีขึ้นแล้วแต่ยังต้องรอทดสอบความฟิตนะครับขณะที่เปโดกอนซาเลสนะครับที่เป็นสำรองเมื่อสุดสัปดาห์ก็น่าจะกลับออกมาเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับซึ่งเกมรุกของบาร์เซโลนาชุดนี้นะครับน่าจะใช้ทางด้านอุสมานเดมเบเล่นะครับปีแอร์เอมริกโอบาเมยองและก็เฟอร์แลนด์ตอเรสครับขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตเองเนี่ยสภาพทีมก็ ค่อนข้างจะพร้อมใช้ได้นะครับ เกมนี้ จะชวดใช้งานตูต้ากองหลังแซมบ้าที่ติดโทษแบนนะครับส่วนที่บิลซาวนะครับที่เจ็บเข่ามาจากเกมล่าสุดก็ต้องรอทดสอบความฟิตนะครับเกมรุกของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยคงจะใช้ราฟาเอลบอลเล่นะครับยืนเป็นหน้าเป้าตัวเดียวนะครับเกมแรกเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนัดนี้โอกาสยังเปิดกว้างแต่ว่าบาร์เซโลนาเก่งทั่วแผ่นนัดนี้ยังน่าจะคว้าชัยไปได้เม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่สองครับคู่นี้ให้ต่อไปที่บาร์เซโลนาครับสวัสดีครับ